ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด สองพันสิบเจ็ด นะครับ ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ ที่ผมทำการอัดคลิปนี้ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องไฟล์เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาตัดต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนไหนที่ไม่จำเป็นก็จะขอตัดทิ้งไปก็แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ครับ เป็นเอ่อ Summer Game สองพันสิบเจ็ด นะครับ เริ่มต้นประมาณวันที่ เก้า ช่วงตีหนึ่งครับของประเทศไทย ก็น่าจะจบช่วง ยี่สิบเก้า ตีหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็กะเวลากันให้ดีครับ และสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาดูกันว่ามี skin หรือว่ามีอะไรที่เจ๋งๆบ้างนะครับจาก Loot Box ของ Summer Game สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วเราจะมาดูกันครับว่าของที่ผมอยากได้รวมกันจะมีราคาทั้งหมดเท่าไหร่และอะไรบ้างครับ สำหรับของบางชิ้นครับผมอาจจะจำไม่ได้ว่าเป็นของปี สองพันสิบหก หรือว่า สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่เป็นว่าเราจะมาดูกันทั้งหมดเลยแล้วกันว่าอันไหนที่มีสิทธิ์เปิดได้จากกล่อง Summer Game บ้าง สำหรับอนาครับจะมี emote อยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นการโยนลูกบอลนะครับถือว่าน่ารักดีเหมือนกัน แต่ว่ามันดูมีอะไรน้อยไปหน่อยหนึ่งนะบาสเตียนครับกับ emote ชกมวยนะครับซึ่งเป็นอันเก่าละของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งอันครับที่น่ารักดีแล้วก็น่าเก็บเหมือนกันครับ ดีว่าครับถึงแม้ว่าจะไม่มี skin อะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับแต่ว่า skin เก่าของปีที่แล้วนั้นก็ยังคงน่าซื้ออยู่ดีครับสำหรับผมเนี่ยซื้อแน่นอนนะครับสองร้อยห้าสิบถ้าหากว่าเปิดไม่ได้เพื่อที่จะได้สะสม skin ของดีว่าให้ครบนะครับสำหรับเกนจิครับ skin นิฮงที่หลายคนอยากได้นั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในราคาแค่สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าใครอยากสะสมแล้วก็ถ้าพลาดคราวนี้รอปีหน้าได้เลยครับ สำหรับฮันโซครับถึงแม้ว่าจะไม่มี skin อะไรมาเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้า Victory Pose ถือเหรียญก็ยังอยู่ครับแล้วก็มาพร้อมกับ highlight intro อันใหม่ครับซึ่งสวยมากนะครับถ้าเทียบกับไฮไลท์อันเก่าของฮันโซซึ่งผมไม่ค่อยชอบอันไหนเป็นพิเศษแต่อันเนี้ยชอบมากครับ สำหรับจังแรดครับคราวนี้มี skin ใหม่ออกมาด้วยนะครับถือว่าแปลกแหวกแนวนะครับแต่ว่าไม่ใช่แนวที่ผมชอบเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ซื้อนะครับแต่ถ้าใครเป็น main จังแรดครับก็น่าจะเก็บเอาไว้นะมันมีคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจดีเหมือนกันนอกจากนั้นยังมี Victory Pose ถือเหรียญด้วยครับ สำหรับลูซิโอครับเขาเป็นเจ้าของกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นสอง skin เก่านะครับของปีที่แล้วซึ่งก็ไม่น่าจะมีเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อปีที่แล้วได้มาสองแล้วนะครับมี emote เดาะบอลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเอ่อ highlight intro นะครับที่ตีลังกาเตะบอลก็อันเดิมอีกเช่นกันครับ สำหรับแม็กครีครับเชื่อว่าสาวๆน่าจะได้กรี๊ดกันนะครับกับ skin ใหม่ครับ Lifeguard ก็ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคกันน่าเสียดายครับที่มีแค่ skin อย่างเดียวไม่มี highlight intro หรือว่า emote เข้ามาเพิ่มนะครับแต่ผมว่าแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ สำหรับเหมยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับแล้วก็ Victory Pose ถือเหรียญก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ต่อมาครับ Mercy นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าโดนมากๆนะครับ นอกจากว่าจะมี skin เก่าแล้วนะเป็นสีแดงเนี่ยก็ยังมี skin ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเทพีแห่งชัยชนะครับ ซึ่งมักจะได้เห็นในการแข่งกีฬาต่างๆ ถูกใช้มานานมากแล้วครับ ทั้งรูปปั้นแล้วก็รูปสลักตั้งแต่สมัยกรีกนะครับ เป็นอีกหนึ่ง skin ของ Mercy ที่น่าเก็บไว้สะสมมากๆครับ นอกจากนั้นเนี่ย Victory Pose ถือเหรียญก็ยังอยู่ครับ ตัวละครต่อมาครับฟาราครับก็ยังคงมี Victory Pose ที่เป็นท่าชูเหรียญนะครับ แล้วก็มี highlight intro ที่น่าเก็บมากๆครับ ตัวละครต่อมาครับ Reaper ครับก็จะมี skin ใหม่นะครับ Biker เป็นสิ่งนักบิดนะครับ มันก็สวยแหวกแนวดีแต่ว่าไม่ใช่แนวผมนะครับเพราะฉะนั้นผมคงไม่ได้ซื้อเก็บเอาไว้ นอกจากนั้นยังมีท่าถือเหรียญด้วยครับ สำหรับ Roadhog ครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นอกจากถือเหรียญแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Summer Game ครับ ต่อมาครับ Soldier เจ็ดสิบหก ครับกับ skin Grill Master เจ็ดสิบหก นะครับเป็น คุณพ่อผู้ปิ้งบาร์บีคิวอยู่ข้างชายหาดนะครับ มี ตะหลิวที่คีบครบนะครับ มีระเบิดด้วยนะครับ ข้างหลังยังคงมีเลข เจ็ดสิบหก เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้ครับยังมี Victory Pose ท่าตีกอล์ฟอีกด้วยครับ ตัวละครต่อมาครับซอมบรากับ skin ใหม่นะครับสำหรับการดำน้ำนะครับ มีตีนกบนะครับถังอากาศที่ดูไม่เหมือนถังอากาศเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแว่นข้างบนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าซอมบราจะมาไม่ทัน Summer Game ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยซอมบราก็จะมี Victory Pose ในท่าถือเหรียญด้วยครับ สำหรับเซมิตาครับยังคงมี emote เก่าน่าสนใจนะครับอย่างท่าเล่นริบบิ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันคราวที่แล้วแล้วอยากเก็บตอนนี้เป็นโอกาสแล้วนะเป็นหนึ่งใน emote ที่สวยที่สุดสำหรับผม เพียงแต่ว่าผมเองไม่ได้ซื้อนะครับ เนื่องจากว่าโอกาสใช้ emote ในการเล่นมันน้อยมากครับยกเว้นตอนช่วงรอก่อนจะเข้าห้องนะครับ และก็มีท่าถือเหรียญเหมือนตัวละครอื่นๆอีกครับ สำหรับท็อปยอนครับก็ยังคงมีของเก่าจากปีที่แล้วครับก็คือ skin สีธงชาติครับแล้วก็ Victory Pose ท่าถือเหรียญครับ ต่อมาครับสำหรับเทเซอร์เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มาแล้วสอง skin นะครับนอกจากนั้นครับยังมี Victory Pose ท่าถือเหรียญครับแล้วก็ไฮไลท์เก่าของปีที่แล้วที่น่าเก็บมากๆด้วย แต่ว่าผมคงไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นเทเซอร์เท่าไหร่ซึ่งนั่นทำให้โอกาสได้ใช้ไฮไลท์มันมีน้อยมากครับ ตัวละครต่อมาครับ Widowmaker ครับเป็น skin เดียวของกิจกรรมครั้งนี้เลยครับที่ผมไม่พลาดแน่ๆนะครับกับชุดเดินเล่นชายหาด นอกจากนี้ครับใน Victory Pose ท่าถือเหรียญครับก็สามารถหาได้เช่นกัน สำหรับวินสตันก็ยังคงเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Summer Game ยกเว้นท่า Victory Pose ถือเหรียญครับ สำหรับซาเลียครับก็ยังคงมี skin เก่านะครับสอง skin จาก Summer Game ปีที่แล้วครับ เซนยาตะครับก็มี Victory Pose นะครับท่าถือเหรียญซึ่งจริงๆแล้วผมชอบ Victory Pose อันนี้มากนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นเซนยาตะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้ครับ ครบนะครับสำหรับทุกตัวละครเลยว่า Summer Game นี้มีอะไรบ้างนะครับของผมเนี่ยทั้งหมดที่อยากได้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ โกนะครับถือว่าหมดตัวเลยเหมือนกันละ ทีนี้ครับเราต้องมาดูกันว่าเจ้าแพดกันเกลือเนี่ยที่ทำให้เราไม่ค่อยได้เงินกันนะครับ จะทำพิษแค่ไหนกับกิจกรรมนี้เพราะว่าเงินจะหายากมากนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคิดว่าคงได้ทำคลิปเปิดกล่องกันอีกทีหนึ่งมารอดูกันว่า ห้าสิบ กล่องนั้นจะให้เงินเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจะได้วางแผนกันถูกด้วยว่าจะต้องซื้อกล่องไหมต้องหากล่องเยอะแค่ไหนเพื่อให้เงินพอ แล้วก็โอกาสได้ของนั้นมันมากหรือน้อยเท่าไหร่ครับ และในช่วงท้ายคลิปครับก็จะเป็นภาพการเล่น Lucio Ball ครั้งแรกของผมนะครับใน Summer Games สองพันสิบเจ็ด นะครับอยากเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกต้องขอโทษด้วยที่มันไม่มีเสียงผมพูดประกอบ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไฟล์เสียงมันเสียนะครับ ก่อนจากกันไปครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ครับผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป และในตอนนี้ครับ Channel ของผมได้ทำการย้ายไลฟ์ทั้งหมดไปบน Twitch แล้ว อย่าลืมตามไปเล่นด้วยกัน แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Bem-vindos ao Rio de Janeiro! Welcome to the Summer Games!
Let's get moving.
três, dois, um. And we're underway!
Here they come.
Gol contra!
Suboptimal.
três, dois, um.
<laughs> F it up!
Save!
Oh, this is my jam.
Save!
Stop. They're crashing the party. Oh, you hear that? Oh, you hear that? Oh, turn it up.
Save!
Pump up the volume. Let's drop the beat.
Pump up the volume. Oh, let's break it down.
My
Oh, let's break it.
Save!
Pump up the volume.
Gol contra!
On go? I'll take it.
Três, dois, um.
Raising the volume. Let's drop the beat. Ooh, you hear that? Raising the volume. Ooh, you hear that? Here they come. Oh, this is my jam. <laughs> F it up. Ooh. <laughs> Oh, this is my jam. Pump up the volume.
One minute remaining in the match.
Oh, this is my jam. Here they come.
Save!
Let's drop the beat. Oh, turn it up.
Gol!
We'll get it back.
Três, dois, um.
You feel that?
Thirty seconds left to go.
Oh, let's break it down. You feel that? Pump up the volume.
Defendeu! Ten seconds remaining.
No way we're gonna lose this. Hang on.
Save!
Oh, this is my...
Defendeu! Derrota!